สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็คือ เราจะเปิดรายการใหม่อีกแล้วหรือเปล่า <laughs> เออ ก็เราจะมาพูดเกี่ยวกับหนังเรื่องหนึ่ง ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราเพิ่งไปดูมาเมื่อเช้า ก็คือเราแบบว่าว่างๆใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้จะดูอะไร ก็ ไม่ดูรอบหนังไป ก็ไปเลยที่รัชโยธิน แล้วก็เปิดดูว่าที่จองตั๋วตรงนั้นเลยว่าแบบมีเรื่องอะไรที่รอบมันใกล้ที่ พอดีบ้างอะไรเงี้ย เออ เห็นว่ามีช่วงนี้มันก็มีแบบแบทแมนดังๆใช่ปะ มีแบทแมนแล้วก็มีเทอมสองเว้ย แต่คือเทอมสองมันก็ มันก็น่ากลัวนิดนึงอะ คือแบบไปคนเดียวไง แล้วก็ไม่กล้าดูเทอมสองคนเดียว เออ มันหนังผีอะไรเงี้ย แล้วก็ เจอเรื่องนึง ชื่อเรื่องว่า Book of Love ซึ่งเราก็ไม่คิดว่า คือเราไม่เคยได้ยินชื่อเรื่องนี้แบบที่ไหนเลย มัน มันไม่ได้แบบแมสขนาดนั้น แล้วคือมันไม่แมสไง เออ มันไม่เคยได้ยิน ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นรีวิวด้วย นั่นแหละ แต่ว่ามันรอบพอดี ก็เลยแบบลองกดเข้าไป ก็คือโรงไม่ได้ใหญ่มาก อาจจะเป็นเพราะว่ามันใกล้ออกแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันเข้าแต่สิบเจ็ดแล้ว อาจจะ อาจจะดังอยู่แหละ แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ อะไรอย่างนี้ เราก็ไปดู เราก็เลยจองตั๋ว รอบบ่ายสาม ตรง ไป แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ก็คือ คิดว่ามันก็คงดีแหละ เออ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรื่อง เรื่อง A Book of Life ที่เป็นแบบเวอร์ชันหนัง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็น คือมันปกคล้ายกันมากเว้ยทุกคน คือ A Book of Life มันเป็นการ์ตูนใช่ไหม เออ แล้วมันปกคล้ายกับเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีความแบบ เม็กซิโกอ่ะ คือแบบ คือถ้า ถ้าทุกคนเคยดูแบบการ์ตูน feel เม็กซิโก มันก็จะแบบ ปกคล้ายๆกันอะมีความเม็กซิโกอยู่ในนั้นอะแบบ อย่างเช่นแบบ โคโค่เงี้ย โคโค่กับ A Book of Life อะ โทนค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะ เออ แบบปกหนังอะไรอย่างนั้นอะก็เลยแบบ เออ คิดว่าเรื่องเดียวกัน แล้วมันมี book เหมือนกัน ก็เลยแบบตอนแรกไม่ได้อ่านไง อ่านแบบเผินๆอะอ่านแบบผิวเผิน ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกัน แต่จริงๆไม่ใช่ พอมาดูแล้วก็แบบ อ๋อ มันคนละเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ ค่อนข้างประทับใจ เพราะว่า คือด้วยความที่เราไม่ได้คาดหวังด้วยมั้ง เราก็เลยรู้สึกว่ามันดีกว่าที่คาดไว้ คือมันดีกว่าที่คิด เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเว้ย แต่เรารู้สึกว่า เราว่ามันแบบมันดีมากๆอ่ะคือเราก็คิดว่าแต่ทำไมมันไม่แมสวะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเขียนคนหนึ่งเป็นผู้ชายพระเอกเป็นนักเขียนนะคะ พระเอกของเรื่องนี้นะคะก็คือคุณคลาฟลิน แซมคลาฟลินเออนางเอกคือเวโรนิก้าเอชิกีเอชิกีเหรอเอชิสักอย่างหนึ่ง ขออภัยถ้าอ่านชื่อเขาผิด ก็คือเอามาพระเอกก็คือคุณแซมแล้วก็คุณเวโรนิก้าที่เป็นนางเอกนะคะ ก็ พระเอก จำชื่อในเรื่องไม่ได้ด้วย <laughs> ก็คือพระเอกอ่ะเป็น นักเขียนเป็นอยู่ลอนดอนอยู่ลอนดอนแล้วก็เขียนนิยาย เรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่า เอ่อ The Reason of Heart สักอย่างหนึ่งน่าจะเป็น Reason of Heart แต่ว่ามันขายไม่ได้เลยเออมันแบบ ไม่มีคนสนใจเลยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้วันใดวันหนึ่งก็มีคุณ เจน <laughs> ก็คือสำนักพิมพ์ที่แบบ ที่เป็นคนตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ให้พระเอกก็แบบโทรมาบอกว่าเออ หนังสือเธออ่ะมันขายดีที่ที่สุดในเม็กซิโก อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพระเอกก็ตกใจมากแบบฉันอยู่ลอนดอนฉันขายหนังสือไม่ได้เลยสักเล่มแบบ มีคนซื้อไปแค่สองเล่มซึ่งก็เป็น ที่เขาซื้อเองทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตกใจดีใจเว้ยที่แบบมีคน อ่านในเม็กซิโกเยอะมาก มีคนเอาไปแปลเออ ซึ่งนักแปลคนนั้นก็คือนางเอกนั่นเองนะคะทุกคน ปรากฏว่า คือมันแบบคอนฟ lict มากเว้ยตรงเนี้ยคือแบบ คือพระเอกก็เลยไปเดินสายโปรโมทที่เม็กซิโกอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นหนังเม็กซิโกไงมันมันเลยแบบเป็น feel โปสเตอร์เม็กซิโกเพราะว่าตัวนางเอกเป็นเม็กซิโกแล้วก็แบบ บรรยากาศส่วนใหญ่จะอยู่ที่เม็กซิโกหมดเลย เออก็เป็นเรื่องประมาณนี้คร่าวๆ เราจะไม่พูดต่อแล้วเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนไปดูกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้ <laughs> มันกำลังมันใกล้จะออกโรงแล้วอะเออคือมันนานมากแล้วไงทุกคน เราไม่อยาก spoil มากแต่ว่าเราอยากให้ไปดูอะมัน คือมันดีกว่าที่คิดมากๆอะ นั่นแหละแล้วเราก็ชอบค่อนข้างชอบมาก นายพระเอกก็แบบไปเจอกับนางเอกที่เม็กซิโกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบได้เหมือนแบบทำงานร่วมกันอะแล้วก็แบบตกหลุมรักกัน แบบเอาจริงๆเลยอะพระเอกอะ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอะ ในขณะที่นางเอกอะจะเป็นผู้ผู้หญิงที่แบบเก่งใช้ชีวิตมาเยอะมีประสบการณ์ แล้วนางเอกก็อยากเป็นนักเขียนมาก ใช่เขาอยากเป็นนักเขียนเว้ยแต่ว่า เหมือน มันอยู่ในยุคที่แบบมันก็มันคือยุคนี้นี่แหละแต่ด้วยความที่ เราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าประเทศเม็กซิโกหรือเปล่าที่เหมือนแบบพอเป็นผู้หญิงอะ มันทำอะไรยากกว่าผู้ชาย ก็คือยังมีความคิดแบบ เหยียดผู้หญิงอยู่อะยังมีความคิดแบบแปลกๆอะไรอย่างนั้นอยู่อะยังไม่ได้แบบความคิดเจริญขนาดนั้นอะไรอย่างนั้นอะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นกันหรือเปล่าแต่ว่าคือหนังอะมัน represent แบบนั้น ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเรื่องนี้เหมือนกัน เออแต่เหมือนเอกก็พูดไปแบบ เป็นผู้หญิงมันยากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็แบบเอะใจ เอะใจนิดนึงว่าเออ อาจจะแบบเกี่ยวกับเรื่องเป็นเพศหญิงเพศชายด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออด้วยความที่เราก็ไม่ไม่รู้เนาะว่าแบบประเทศเขาเป็นยังไงหรือว่าความคิดของคนในตอนนั้นอะในประเทศนั้นอะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจนางเอกนะเพราะว่า ตัวเราเองอะเราก็มีความฝันเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแบบอาจจะโดนปิดกั้นด้วยแบบเรื่องเพศหรือแบบบลาบลา แล้วคือความนางเอกที่แบบหญิงเท่าเทียมเวอร์เวอร์แล้วคือพระเอกนางก็จะเหยียดเหยียดนิดนึงอะ คือนางขี้เหยียดมากเว้ยพระเอกอะ นางเอกก็พูดแบบฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบคุณเหยียดแม้กระทั่งอากาศ อะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามาเม็กซิโกแล้วพระเอกก็ถามว่าทำไมมันหนาวจัง เออแล้วแบบนางเอกก็ถามว่าแบบเอ้า คุณคิดว่าเม็กซิโกมีแต่หน้าร้อนหรออะไรอย่างเงี้ย พระเอกก็แบบใช่เออ นางเอกก็แบบว่าฉันยังไม่คิดว่าลอนดอนมีแต่หน้าฝนเลย พระเอกก็บอกว่าแต่จริงๆแล้วลอนดอนมีแต่หน้าฝนจริงๆนะ คือนางแบบเหยียดทุกอย่างบนโลกใบนี้อะแกคือนางเหยียดมีความแบบมีความคิดมีความคิดเหยียดสูงอะ เพราะว่าด้วยความที่นางจะไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยมีประสบการณ์แบบว่า เยอะเท่าไหร่อืม แล้วก็ มันก็มีคอนฟ lict เยอะเหมือนกันอะ เรื่องราวเพราะว่านางเอกก็แบบเหมือน เหมือนก็มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่พระเอกก็คือแบบมาจากไหนไม่รู้พระเอกชื่อเฮนรี่ฉันจำชื่อเขาได้แล้วพระเอกชื่อเฮนรี่ นางเอกชื่อแบบ อะไรอะคือเขาชื่อยาวอะแล้วมันเป็นแบบ ชื่อภาษาสเปนอะคือแบบ คือเม็กซิโกเขาพูดสเปนกัน แล้วคือ เราอ่านมันอ่านยากอะแบบชื่อนางเอกอะนั่นแหละ นางเอก ก็พูดได้ทั้งสเปนแล้วก็อังกฤษอืม หลักๆก็แบบอังกฤษนั่นแหละก็จะมีภาษาสเปนมาบ้างเพราะว่าถ่ายที่เม็กซิโกเนาะ เออก็ทีนี้เขาก็รักกัน แล้วก็แต่ก็ไปดูนะทุกคนว่ามันรักกันตอนไหน เพราะจริงๆอะเราอะ ดูประมาณครึ่งเรื่องแบบเกือบเกือบท้ายอะแล้วก็รู้สึกปวดท้อง ปวดท้องเว้ยแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบอาจจะพลาดพลาดหลายตอนพลาดหลายตอนอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือเราอะรู้สึกชอบมากอะเรารู้สึกมันมีแบบกิมมิคที่แบบมีซ่อนความความไม่เจริญทางความคิดความเท่าเทียมอยู่นิดนึงอะ ซึ่งนางเอกก็เหมือนแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับเรื่องนี้อะไร แต่คือมันก็เข้าใจได้แหละมันก็อาจจะเป็น character ด้วยแหละอืม ที่แบบพระเอกก็จะแบบว่าเออแต่ความรักมันก็สวยงามนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ขณะที่นางเอกก็จะแบบว่า ความรักอะนะมีแต่เจ็บปวด เออก็ ฟังเขาเถียงกันก็สนุกดีทุกคน ก็ไปไปมาๆก็เกิดรักกันขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะเขาต่างกันสุดขั้วด้วยแหละก็เลยเหมือนเหมือนเติมเต็มกันในบางเรื่องอะอืม คือเราคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่านางเอกอะแบบห่างจากห่างจากเรื่องรักๆไปนานอะ คือเขาอาจจะแบบไม่ได้มีความสุขแบบนี้นานเพราะว่าเขาอาจจะมีภาระหลายอย่างมาก แล้วแบบ มันดันเป็นช่วงเวลาที่พระเอกอยู่ด้วย ในเวลาที่นางเอกมีความสุขมากในอาทิตย์นั้นด้วย มันก็เลยเหมือนแบบช่วงเวลาจังหวะเวลามันเหมาะเจาะที่จะตกหลุมรักกันอะ เออเรารู้สึกแบบนี้นะ นั่นแหละทุกคนก็เอาเป็นว่าไปดูกัน เออแล้วก็ เมื่อกี้ลองเสิร์ชดูว่า หนังเรื่องนี้ใครเป็นคนกำกับ แล้วก็แบบเห็นว่าแบบเออคนกำกับกับคนเขียนบทคือคนเดียวกันแก เขาคือคนเดียวกันแก แต่เหมือนเขียนบทก็น่าจะมีทีมเขียนบทอยู่แหละ เออเนี่ยเขียนบทมีแบบสามสองคนมั้งแต่ว่าแบบคนหนึ่งในในคนที่เขียนบทอะเป็นคนกำกับด้วย เออก็เป็นหนัง romantic comedy คนเขียนบทชื่อแอนนาลินคอนวอยเมเยอร์ ผู้กำกับก็คือคนเดียวกันอืม หุยดีจัง <laughs> เขียนบทด้วยกำกับด้วยแบบเท่อะ อยากเป็นแบบเขาบ้าง ได้รางวัลออสการ์ ชื่อภาษาไทยว่านิยายรักฉบับฉันและเธอ ไม่ชอบชื่อภาษาไทยเลยวะ ภาษาเป็นภาษาอังกฤษพอนะ Book of Love นั่นแหละทุกคนณจุดจุดนี้ณวันนี้ก็น่าจะออกจากโรงแล้วแหละ อาจจะต้องหาดูแล้วไม่แน่ใจว่ามันจะเข้า Netflix หรือแบบอะไรด้วยหรือเปล่าแต่ว่าใดๆก็คือถ้ายังอยู่ในโรงก็อยากให้ไปดูกันนะคะทุกคน มันดีนะแต่มันไม่แมสอืมนั่นแหละหลายๆเรื่องอ่ะมันดีแต่มันไม่แมส โอเคบ๊ายบาย